หลังจากนั้นผมรู้สึกว่าแกอยู่มาสี่สิบปีนะครับรวยเป็นพันล้านจนปัจจุบันเราไม่เหลือแล้วนะครับแต่แกตั้งตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้ว่าแกเนี่ยจะไม่เก็บเงินเลยนะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆชีวิตมนุษย์มันสั้นจริงๆนะก่อนหน้านี้ร้อยปีไม่มีเราหลังจากนี้ร้อยร้อยปีก็ไม่มีเราอีกแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ถ้าเกิดมาอยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็รักษาฟรีเลยแต่ถ้าเกิดออกไปข้างนอกผมมีค่าใช้จ่ายอย่างที่คุยกับพี่อ้อมไว้ผมก็จะเก็บ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกวันนี้มีคนโทรมาตลอดครับโทรมาปุ๊บผมบอกว่ามาที่บ้านอยู่ฟรีนะไปหาเก็บตังค์นะ อ๋อไม่เป็นไรฉันมีตังค์ฉันรวยโอเคตามนั้นครับ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับอยากให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาทางใจหรือทางกายนะครับสองทางครับสามารถที่จะสร้างนะครับ บุญกุศลให้เราได้และในทางตรงกันข้ามเป็นอีกอย่างครับและก็สร้างวิบากกรรมให้เราได้วันนี้ได้คุยกับน้องก๊อฟเนาะอ่าฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่โก้บอกไปนะครับว่าเราสามารถสร้างเป็นบุญได้ในวิชารหัสชีวิตและในทางตรงกันข้ามเราสามารถสร้างบาปได้เช่นเดียวกัน เราเลือกเองนะครับว่าเราจะไปทำเป็นบุญกุศลหรืออกุศลกรรม นะครับแล้วอย่างนวดถนอมสุขภาพเช่นกันครับถ้าเราตั้งใจจะรักษาผู้ป่วยจริงๆแล้วเนี่ยครับ เราต้องพัฒนาศึกษาพัฒนาความรู้เกี่ยวกับโรคให้มากขึ้นเพื่อที่จะเราจะรักษาได้ปัจจุบันนี้ผมรักษาคุณพ่อเอ่อคุณแม่แล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยเป็นประจำนะครับ คนที่เรารัก นะครับ ขอบคุณมากครับ
ใครจะเอามันเหลือสามคน นะ เหลือสามคนใครจะเอาบ้าง เอาให้แม่หมอปิดพิธีเนาะ ได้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  พิธีปิดปิดเลย
อ่ะ หมออ้อมก็พูดมาเยอะแล้วเนาะขอแค่สามสามคำ หนึ่งให้ท่องพร้อมหมอนะหนึ่งไม่รู้สาเหตุอย่าทำ
หนึ่งไม่รู้สาเหตุอย่าท
สอง คนไข้ไม่ให้ทำอย่าทำ
คนไข้ไม่ให้ทำอย่าท
สาม ไม่มั่นใจอย่าทำ
ำไม่มั่นใจอย่าทำ
ให้ท่องไว้แค่คาถาสามประโยคข้อหนึ่งคือ ไม่รู้สาเหตุอย่าทำข้อสอง
คนไข้
ไม่ให้ทำอย่าทำข้อสาม
ไม่มั่นใจอย่า
อย่าทำขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งนะคะ อยากรู้อะไรถามพระอาจารย์ถนอมนะคะ โอเค อย่าลืมทฤษฎีทำซ้ำนะคะก็คืออย่างน้อยยี่สิบเอ็ดครั้งขึ้นไปเคสอย่างน้อยที่เราเก็บก็ต้องพันเคสขึ้นไปนะคะอย่าลืมคาถาสามข้อนะคะขอบพระคุณมากค่ะมีอะไรก็ถามพี่ๆได้ตลอดนะคะขอบคุณค่ะ
หมายถึงว่ามี สามสี่ข้อจุดหนึ่งไม่ได้ตังค์อย่าทำ
อันนี้ก็แล้วแต่ นะคะ
แล้วแต่ทำบุญ
แล้วแต่ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยอ๋อฝากอีกอย่างหนึ่งประเด็นสำคัญที่สุดคือ อยากไปที่ไหนอย่าลืมครูบาอาจารย์นะคะเขาถามว่าเรียนจบจากที่ไหนคะเก่งจังเลยหมออะจากที่ไหนคะ
สถาบันถนอม
อ่ะดังๆหมอไม่ได้ยิน
สถาบันถนอมรหัสชีวิต
เอาพร้อมๆกันหนึ่งสองสาม
สถา
บันถนอมรหัสชีวิตหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
นี่
ใครเป็นอาจารย์เรานวดถนอมสุขภาพ
สทช
มท มท
ตัวย่อตัวย่อ
ส
สถาบัน
ถ
อ่านะคะ
สทชใช่ไหม
โอเคครั้งครั้งเดียวเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญหรอกค่ะ เวลาพระอาจารย์มีคอร์สอะไรก็มาเป็นหมอจิตอาสาแล้วเราก็จะได้มีทีมหมอมือเปล่าเพื่อช่วยพระอาจารย์นะคะท่านเมตตาสูงเอาลืมไปว่าจะพูดน้อยก็เดี๋ยวนะไม่ปิดเอาไปเลยค่ะเดี๋ยวหมอหมอจะปิดไม่อยู่ ฮะหมอหมอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมออานิมนต์ทางนี้ค่ะ
นิมนต์
ที่ชื่อกระว่าวนะครับ พูดพูดนิดเดียวพอ คือไม่ว่าจะถอดรหัสชีวิตนะครับ แล้วก็ นวดถนอม กลับไปให้ฝึกบ่อยๆถอดรหัสชีวิตเนี่ยไปฝึกกับคนใกล้ตัว เพราะเรารู้ว่าเขาเป็นยังไงนิสัยยังไง ค่อยๆดูตัวเลขค่อยๆเปิดเวลาดูถอดรหัสชีวิตที่เปิดตำราดูได้นะมันเหมือน มันเหมือนคู่มือนะ ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจคนที่มาให้เราดูเลยว่าเฮ้ยดูแล้วไม่มืออาชีพอะไรเงี้ยเปิดได้ อันนี้ไม่ผิดเปิดบ่อยๆแล้วมันจะคุ้นชินแล้วมันจะจำได้เอง นวดถนอมก็เหมือนกันครับกลับไปฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆทำซ้ำๆท่านอนคว่ำท่านอนหงายท่านอนตะแคงท่านั่ง มันอยู่แค่นี้เอง ฝึกบ่อยๆแล้วก็จะ เดี๋ยวมันก็จะได้เทคนิคจังหวะ เนาะมันจะได้ฝึกบ่อยๆมันจะได้เร็ววันละคนวันละคนก็พออะไรเงี้ยหรือว่าวันละสามคนห้าคนก็แล้วแต่ทำกับคนที่ตัวเล็กกว่าเราได้เปรียบ ตัวใหญ่ๆก็เหนื่อยหน่อยเนาะแต่อยากให้ทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆแล้วมันจะเป็นเองขอบคุณครับ
มาปิดพิธีเปิดพิธี
กราบนมัสการ พระอาจารย์แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคอร์สของเรา แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ได้ทำผิดจริงๆเพราะว่ากันยายนเขาปลดล็อกแล้วนะคะกันยายนปลดล็อกเครื่องบินก็บินได้เครื่องบินบินได้โควิดนะคะเขาผ่อนคลายแล้วการจัดกิจกรรมเหล่านี้เขาให้ถึงห้าร้อยคนนะคะอาจารย์เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปบอกเขานิดเดียวเท่านั้นเองเขาคืออันนี้เราไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะเขาปลดล็อกแล้วจะเห็นว่าเครื่องบินบินได้เขาปลดล็อกตั้งแต่กันยาเป็นต้นไปนะคะพระอาจารย์ค่ะตอนนี้เราเขาปลดล็อกแล้วนะคะแล้วก็ อืม ไปบอกเขานิดนึงเท่านั้นเอง ทุกคนก็แล้วทุกคนคงรับทราบนะคะว่าพระอาจารย์อยู่ในสถานะอย่างไร ที่พยายามที่จะด้นด้นเอาความรู้มาให้กับพวกเราทุกๆคนนะคะ ของดีมีคุณค่าเก็บรักษาไว้ให้ดีนะคะ ทุกคนเรียนประวัติศาสตร์ไทย กรุงศรีอยุธยาแตกทั้งสองครั้ง ไม่ใช่พม่าเก่งนะคะ เพราะคนไทย เพราะคนไทยเปิดประตูให้พม่าเองนะคะ เพราะคนไทยเผาบ้านเมืองของเราเอง ของดีๆ ของคนไทย คนไทยเราเก่ง มีคุณค่ามาก สิ่งที่พระอาจารย์นำมาให้มีค่ามากเหลือเกินนะคะ ไม่ใช่ของไร้ค่า แต่ยากลำบากเหลือเกิน ถือว่าทุกสิ่งที่เราได้มาเจอกันณวันนี้ เป็นบุญกุศลคัดกรอง อยากให้ทุกคนเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ถือว่าเราเป็นคนมีบุญจริงๆ ที่ได้มาเจอกันและได้มาเจอกับพระอาจารย์ สิ่งเหล่านี้อยากให้เก็บรักษาไว้ จะเห็นว่าแม่ครูไม่เก่งเลย ไม่เก่งเลยนะคะ ในการทำในการสร้าง จะเห็นว่าแม่ครูทำไม่ถูก หรือว่าทำได้เก้ๆกังๆ แต่แม่ครูทำไมสอนคนได้ แม่ครูสอนหมอกิจ แม่ครูจบนะคะ จบที่มาทบทวนรุ่นที่สิบ กลับไปแม่ครูโทรหาคุณกาเหว่า ขอเทป ขอวิดีโอ YouTube เสร็จแล้วแม่แม่ครูทบทวน ทบทวนเสร็จไม่ทบทวนธรรมดา แม่นวลเรียกลูกศิษย์ที่สอนนวดกดจุดซ้อนเท้ามา แม่ครูจะต่อยอดให้ เอามานะคะ แม่ครูต่อยอด แล้วก็ดูตาม YouTube แล้วก็ให้เขาฝึก จะเห็นว่าเขาเก่ง แม่ครูเห็นว่าเขาไปได้และเขาเก่ง เขาทำได้โดยที่ว่าเก่งกว่าแม่ครู ลูกศิษย์เก่งกว่าคุณครู อย่าทิ้งนะคะ กลับไปแล้วมันจะเป็นกุศลที่กลับมาหาเราเอง ทำให้เราไม่เจ็บไม่ป่วย จะเห็นว่าคอร์สนี้ไม่ใช่คอร์สเรียนรู้อย่างเดียว เป็นคอร์สรักษานะคะ เป็นคอร์สรักษาการเจ็บป่วยของเราที่มาเรียนกับพระอาจารย์ นอกจากเราได้ความรู้ พอจบณวินาทีนี้ วินาทีนี้เราจะเห็นว่าทุกคนสุขภาพดีหมดทุกๆคนใช่ไหมคะ นี่คือการรักษานะคะ รักษาโดยผ่านกิจกรรมกลุ่มบำบัดค่ะ นี่คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างแท้จริงนะคะ เราจะได้จะได้สิ่งที่หนึ่งเกิดการเรียนรู้ สองได้รับความรักความเมตตาจากครูบาอาจารย์ เราได้เพื่อน เราได้พี่เลี้ยง เราจะไม่ลืมกันใช่ไหมคะ เราจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็จะจับมือกันทำให้สุขภาพดีตลอดไป ประเทศไทยจะต้อง มีความรู้ดีๆนะคะ มีสติปัญญาที่เอาตัวรอดได้ พึ่งยาพึ่งหมอให้น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะนิมนต์พระอาจารย์ให้โอวาทนะคะ
เลยเลยเลย เอาโอมกันอีกครั้งหายใจลึกๆโอ อ่าโอเค เดี๋ยวจะมาขอสักไม่เยอะๆหรอกสักห้าชั่วโมงก็พอละ ห้านาทีพอแล้วนะไม่เกินไม่เกินเอาห้านาทีเพราะอาตมาพูดมาหกวันนะวันนี้ก็สองวันพูดมาก็โอ้โหตั้งแต่วันแรกเนี่ยอาตมาว่าจะไปรอดหรือเปล่าเพราะว่า ก่อนสองวันตากฝนนะแต่ตากฝนก็บอกว่าเฮ้ยจะเป็นหวัดหรือเปล่าจะไอหรือเปล่าว่าไม่เคยตากฝนมานานตากฝนปั๊บใส่โปรแกรมว่าเอ๊ะจะเป็นหวัดหรือเปล่าสงสัย วันนั้นหวัดลงคอหน่อยเลยแสบคอเจ็บคอเอ๊ะเสียงวันตอนเย็นวันแรกนี่หายหายไปแล้ว เลยก็อัดฟ้าอะไรโจรไปสักเย็นเลยสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ดเออ อ่าเขาเรียกอะไรนะจนมาถึงวันสุดท้ายนี่เสียงก็ยังแจ่มชัดอยู่นะยังคุยได้หลายวันได้อยู่นะ โอเค อ่าภาษิตจีนว่าเทียนเสี้ยไม่有不散的宴席อ่าแปลว่าอะไรคือว่า อ่าการ เลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะเรามากินมาฮะ งานเลี้ยงนะงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาใช่ไหมเออก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันบางคนก็หกวันเต็มๆนะจนถึงวันนี้บางคนก็สามสองวันนะไม่ได้อยู่แต่พักข้างนอก รอบนี้ก็อาตมาก็กลัวนะกลัวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายจนถึงวันสุดท้ายอาตมาก็ภาวนา อมิตรพุทธอมิตรพุทธอมิตรพุทธ อย่ามีแขกพิเศษมาเยี่ยมนะอย่ามีแขกพิเศษก็ภาวนาตลอดนะเพราะอะไรสอนพุทโธจบไปเพราะเอ้ยมีใครมาสะกิดหน้าคาคุ้นๆผู้ใหญ่บ้านก็มาเยี่ยมมาเยี่ยมบอกว่ามีคน มาทักมาทายบอกว่าเออ ไม่ไปทักทายบ้างเลยอาตมาก็ไม่ค่อยชอบทักทายผู้หลักผู้ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่า บางครั้งนี่ทักทายมากก็ปัญหามันเยอะนะคือว่าอยู่ห่างๆดีกว่า อาตมาก็เลยก็ต่อไปก็สงสัยต้องทักทายแล้วจริงๆส่งส่งทูตไปแล้วหมอจรัสไปทักทายแล้วแต่หมอจรัสไปทักทาย นะผู้ใหญ่บ้านเก่าไม่รู้จักผู้ใหญ่บ้านใหม่มันก็อย่างว่ามันก็เลยก็ คนนั้นก็ผู้ใหญ่บ้านเก่าเอ้ยลุยไปเลยไม่ต้องกลัวไม่เลยเฮ้ยจัดไปเลยเราก็ไม่รู้ก็อาจัดไปเพราะเราไปซื้อของซื้อของที่บ้านพ่อหลวงแม่หลวงหน้าวัดเนี่ยเขาเลยจัดไปลุยๆเลยเขาบอกว่าจัดแล้วก็ลุย แต่มานึกว่าผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าลุยที่ไหนได้คนรับ คนละใหญ่กันอันนั้นอันนั้นใหญ่เก่ากับใหญ่ใหม่นะใหญ่ใหม่ต่อไปแล้วต้องเคารพนะเจ้าที่เจ้าทางนี้ไม่บอกไม่กล่าวเลยมาเยี่ยมบ่อยแล้วเราก็จะเข้าเรื่องเหมือนกัน
ไม่ได้วางของไหว้
อ่าไม่ได้เซ่นไหว้ใช่ต้องเซ่นไหว้อะไรสักหน่อยนะ
ไม่ใช่
โอเคอันนี้รู้ละต่อไปแต่มาต้องทำแล้วนะแล้วไม่งั้นก็ให้หมออ้อมเอากระเช้าไปสักใหญ่ๆนะ
อ่าต้องเจอต้องเจอหมออ้อม
ชุดใหญ่ๆสักกระเช้า โอเคยังไงก็ จะพิธีก็จะเสร็จในอาตมาว่าจะพูดอะไรหมดหมออ้อมแย่งอาตมาพูดไปก่อนแล้ว
เจอตอน ตอนแรก
ทำไมอาตมาสามข้อเนี่ยบางทีจะเป็นคำที่อาตมาพูดนะเอาเทวดารดน้ำมนต์พอดีเขาให้หยุดเราบอกว่าจะพูดเยอะเกินไป ก็ สามข้อนี้ก็หมออ้อมเตรียมไปแล้วที่จริงอาตมาก็จะมาขอเฉลยอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง ที่จริงคำว่าโอม ที่โอมโอมโอมเนี่ยที่เรา บริกรรมกันเนี่ยนะพยายามก่อนทำหลังทำ ทำเสร็จแล้วก็โอมเขียนโอมในกลางฝ่ามือก็ได้ที่เคยบอกใครที่ อะไรนะเรียนรหัสชีวิตไปแล้วนะแต่มีอีกข้อหนึ่งอาตมาจะเอาสูตรของ วิชาบางครั้งเราไปเรียนไปอะไรมาเนี่ยพบเราก็ต้องมีวิชาป้องกันตัวนะเราเป็นคนมีครูบางทีไปทำพ้นทำทำทำโน่นทำนี่คนมาลองของมาอะไรบ้างเราก็ต้องป้องกันตัวอยากได้วิชาป้องกันตัวไหม อ่ายกมือขึ้นหนึ่งนิ้ว อันนี้ก็ได้มาจากเนี่ยล่าสุดเนี่ยที่อะไรนะของ พ่อครูอะไรนะ พ่อครูหมอเทวดาเลยนะ เขาว่าให้เป่านะ อะไรจะเป่าอะไรอะคำว่าอะไรดี โอมก็ได้
โอ้
เสร็จแล้วมาอะไรนะ พันแขน โอม
โอ้
พันแขน พันสองแขนเสร็จแล้วพอไหม
นั่น
ไม่ให้มันเข้ามาทางมือเรามือไปจับต่อ
พระพระพระอาจารย์นิดนิดนึงนะคะ เวลาเราเป่าอ่ะ คือหายใจเข้าเราก็กั้นนะ อย่าหายใจ สองสามรอบ แค่รอบเดียว หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็หายใจเข้ากั้นลมหายใจ แล้วก็พันทั้งสองข้าง กั้นลมหายใจพันทั้งสองข้าง
ลม
เราจะโอมได้ไงโอมในใจเหรอ
อมในใจสิอมอมดังๆก็สะดุ้งเลยสิไม่ต้องไม่ต้องอมอันนี้อมนี่
โอมในใจก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดปากใช่ไหม
คือว่าเราอมดังๆนี่คือว่าเราในเรียนกันเนี่ยถ้าเราไปหาคนไม่ใช่คนนอนโอ้เขาลุกวิ่งหนีเลยสะดุ้งเขาเรียกว่าเราจะเป่าคาถาเราใส่นะ
อ่า อ่า
นะอมในใจนะ นะบางทีก็อะไรนะ เอาอะไรนะ ปิดตรงไหน
มันมันมันเป็นวิธีคาถาปิดบางที เอ่อถ้าของพ่อหมอเทวดาท่านจะไม่มีคาถาอะไรเลย ท่านให้กั้นลมหายใจหายใจเข้า หายใจออกแล้วก็หายใจเข้ากั้นแล้วก็ปิดปิดแตะ ถ้าเราจะปิดแขนแขนสุดนี้ก็คือกั้นลมหายใจต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่ว่ากั้นลมหายใจแขนขวา กั้นลมหายใจแขนซ้าย กั้นลมหายใจ ปิดข้างบนก็ต่อเนื่อง
ต้องให้ตลอดให้ตลอด
อืมต้องต่อเนื่องเลยพอดีล่าสุดเนี่ยอันนี้คอร์สนี้บอกก่อนว่ารุ่นก่อนๆไม่เคยสอนเลยนะ ถ้ารุ่นนี้หมอก็หมออ้อมแซงจะมาไปสามข้อจะมาไม่รู้จะพูดอะไรจะมาเลยให้คาถา อันนี้ไว้นะแล้วอีกอันหนึ่งล่าสุดเนี่ย มาได้เรียนจากอาจารย์ไพรอาจารย์ครูเบนก็เหมือนกันเวลาเขาจะใช้คาถาปัดเป่าอะไรเนี่ยก็เหมือนกันเราต้องป้องกันตัวเองด้วยนะเพราะพะวงเขมรเนี่ยบางทียิ่งเราอยู่ทางบนดงบนดอยอะไรเนี่ยกระลงกระเหรี่ยงอะไรชาวเขาเนี่ยเขาก็มีของเหมือนกันบางทีเขาชอบเรารักเราเราไม่ชอบไม่รู้หรอกเราก็ต้องอ่าเนี่ยอะไรนะ โอมแล้วก็ปัดปัดเป่ามัดคออ่าเหมือนกับที่อะไรนะเมื่อวานอะไรคน หมอกิจ นวดเท้าจะมาเสร็จแล้วก็ จับโยนทิ้งให้หมดเลยนะแล้วก็ อ่าหมดเวรหมดกรรมกันนะอ่าเราไม่อะไรนะ
อาจารย์ยังไม่ได้สอนท่าตัดอ่า
อ่ายังไม่ได้สอนท่าตัดแต่ถ้าตัดแล้วเราชักมือเนี่ย อ่า
ถ้าตัดหายไปหลายปีเจ้าค่ะ
อ่าใช่ใช่เนี่ยตัดคือว่าเราไม่มีอะไรนะผูกพันกันละเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ของใครของมันอ่า
เวลาทำเสร็จแล้วนะ
หรือว่า เวลาทำเสร็จแล้วอะไรเนี่ยอ่าอันนี้ก็เหมือนกันก็พยายามอ่า
ไม่ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรของเขา
ก็แล้วแต่ความเคยชินนะอ่าที่จริงบางครั้งเนี่ยมันอยู่ที่จิตอยู่เจตนาเนี่ยจิตเราบริสุทธิ์ยังไงเราไม่
แต่เขาก็มา เขาเข้าเราก็ได้ ให้เขาเข้ามาแต่เรา หรือไม่ก็ที่ที่เรารักษา
กลัวผีก็ดีพระก็ดีคนก็ดีหมาก็แมวก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันสัมผัสได้
ให้เขาดี ทำบุญแล้วอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร
คนไข้หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าเราไม่ได้ไปอันนี้เขาบางทีเราก็
เราเอง ให้กับสังขารด้วยให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วย
ขอเขาอโหสิเขาเขาก็ได้ไปผุดไปเกิดไปเลยอย่างกับบางคนมีคลื่นเลขสี่เนี่ยนะสามารถเจรจากับพวก
เขาจะได้ดีขึ้น
คนเด็กที่ถูกทำทำทำแท้งอยู่ในตรงในท้องสัมผัสปั๊บโอ้โหมันมันอยากจะไปผุดไปเกิดมันไม่มีใครมาช่วยเราไปสัมผัสแล้วก็เจรจาเขาดีๆนะไม่เป็นไรนะ อโหสิให้อะไรให้ปั๊บเขาก็ได้หลุดพ้นผุดเกิดหลุดอะไรแล้วอะไรเนี่ย
ถ้าหวัง ไม่มีของพระอาจารย์ใช่ไหม
อันนี้ก็เป็น
ในนี้ไม่มี
เคสอีกอย่างหนึ่งที่จริงเพราะว่าเราจะเรียนไปศึกษาไปเนี่ยมันก็จะเจอ
อ๋อ
อะไรเยอะแยะ
ก็ไม่รู้ไง
ไม่เป็นไร ครูที่แท้จริงของเราไม่ใช่อาตมานะ อาตมาแกแค่เป็นคนที่ เป็นสะพานให้เรามาได้รู้จักวิชานวดถนอมสุขภาพหรือว่าวิชาปรับสมดุลโครงสร้างแต่ครูอาจารย์เราใหญ่เราจริงๆคือว่าคนไข้ที่เราจะไปดูแลรักษาหรือว่านอนอยู่ที่ข้างหน้าเราเนี่ยเราทำคนไข้ร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนตอนนั้นเราจะเก่งกว่าอาตมาอีกนะอันนั้นแหละเขาว่าเป็นอาจารย์ใหญ่เราอาตมานี่แกเป็นผู้แค่แนะนำ ทางออกทางประตูให้พวกเรานะโอเควันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะอาตมาขอพูดห้านาทีก็จบครบพอดีต่อไปเราก็จะได้ เรามาอยู่มากินมานอนกันที่นี่ อาจจะโดยเฉพาะท่าสุดท้ายเนี่ยนะบางคนก็เลยนะดึงคอจนตกอกตกใจไอ้ปากกัดตีนถีบอะไรเนี่ยดึงลงมาปกติจะตีนถีบตีนใครนี่เราก็ไม่เคยมีเราก็มาขอขมากรรมกันนะให้มันสิ้นสุดในเย็นนี้นะใครที่อะไรมันขอให้มันหายไปกับทางน้ำฝนเลยนะมีกรรมอะไรที่หนักหนาอะไรที่ผิดพลาดจากพ่อแม่อะไรก็เดี๋ยวเราจะให้ท่านประธานนะเรามานำขอขมากรรมโอเค ใครที่ ใครที่เป็นช่วยยกพานไป
ตูน ตูน
ก็ยกยก
มาดิ
ลูกภาพขยับขยับ
มา
มาขยับมาข้างหน้าเลยนะ
อ่าลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็น
นี่แต่มาขอไปใส่จีวรแป๊บเดียว
พิธีขอขมาครูบาอาจารย์นะคะขอขมาครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ
ขอเข้ามา